ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ติดตามร่วมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับผม พ้อกันอีกคือเก่านะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม พ้อกันคลิปนี้กับย่ามแรงๆนะครับผม กะ มีเวลาย่ามเช้าก็ย่ามมือแรงแค่นั้นแหละครับถ้าเป็นวันธรรมดานะครับผม กับพากวนอูจูเนียร์ออกมาเล่นป่านะครับผมเดี๋ยว สิพาท่านผู้ชมไปลุ้นและรับชมน้ำกันนะครับผม ว่าคลิปนี้สิเป็นจังไดนะครับ ติดตามลุ้นและรับชมได้ครับผม แต้มที่ร้อยเจ็ดกะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บคืนแล้วนะครับเราก็สิใส่ต่อเลยนะครับผม กะรุ่นต่อไปนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับผม เวลามันหน่อยครับพี่น้อง นี่นะครับผม หมานยำแรงนะครับกวนอูจูเนียร์นะครับ แต้มที่ร้อยแปดนะครับผมหมานยำแรงนะครับผม นี่นะครับ ร้อยเจ็ดร้อยแปดแล้วนะครับผม กวนอูจูเนียร์จัดให้ครับผม ก็เก็บของเก็บหยังขึ้นมารถแล้วนะครับผม ก็ค่ำพอดีนะครับ สมควรกับเวลาแล้วนะครับผม ก็ย่างขึ้นมาหอดรถแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อๆไปได้นะครับ ค่ำแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อรับชมคลิปใดต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมาน เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์สวัสดีครับ จบการโม้ครับพี่น้อง